เจ้าจะทำอะไรก็รีบทำซะ ถ้าเกิดเจ้าไม่รีบข้าจะกลับก่อน ไม่ว่าท่านจะหมายถึงอะไรแต่ข้าจะต้องช่วยเจ้าหญิงก่อน ฉินหนาน เจ้าก็ดียังไงถึงมาฆ่าคนตระกูลมู่และพ่อของข้า ข้าจะฆ่าเจ้า ลงนรกไปซะ ฉินหนานระวังตัวด้วย มู่มู่นางถูกจระเข้นภาหลอกว่าพวกเราเป็นคนฆ่าพ่อของเขา ดูเหมือนจะต้องใช้ผนึกทองคำสะกดเธอเอาไว้ ย่า อะหา อา เจ้าหญิง ฉินหนานมู่มู่กำลังแย่เจ้าช่วยนางเร็วเข้า ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาท่าน ข้าจะปล่อยท่านก่อน ปลักเพลง เราไปกันเถอะ เจ้าจะไม่มีทางหนีไปไหนได้ทั้งนั้น ข้ารู้ว่าข้าไม่สามารถสู้เจ้าได้ แต่ข้าไม่เชื่อหรอกว่านั่นคือพลังของเจ้า เข้าไปอยู่ในกรงทองคำซะ เจ้าคิดว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฉินหนาน ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ข้าบอกแล้วว่าข้าจะมาช่วยท่าน ข้าก็ต้องช่วยท่านได้อยู่แล้ว เจ้าคิดจะจับข้าด้วยกรงพังๆนี่น่ะเหรอ จระเข้นภา เจ้านี่มันโง่เง่าจริงๆเลย หา ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิต ข้าก็มีทางกลับมาแก้แค้น คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ย่า สวรรค์ เด็กนี่มันไม่ใช่คน บุ่ม ข้าจะไปดูอาการของมูมูก่อน ก็ดีเหมือนกัน นางเป็นยังไงบ้าง อาการของนางแย่มาก นางขยับตัวมากเกินไป ทำให้พิษผสมไปทั่วร่างกายจึงยากมากที่จะล้างพิษออก แต่ผนึกทองคำของเจ้าช่วยยับยั้งพิษได้ ข้าทำได้เพียงให้นางอยู่กับเจ้าไปก่อน เจ้าคงจะกลับไปที่ทวีปตะวันออกใช่ไหม ข้าไม่ไปกับเจ้านะ หา แล้วท่านจะไปไหนหรอ ทวีปกลางนี่คือบ้านเกิดของข้า เจ้าดูแลมู่มู่ให้ดีๆด้วยนะ แล้วข้าจะไปหาท่านนะ ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ทวีปกลางนะ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่มีทางปล่อยให้ข้ารอนาน เจ้าอย่าลืมนำไวน์ดีๆมาด้วยล่ะ ท่านไว้ใจได้เลย เจอกันครั้งหน้าข้าจะทำให้ท่านมีความสุขกว่าครั้งที่แล้ว ตัวข้ามีอะไรแปลกไปอย่างนั้นเหรอ เจ้าจงมาเป็นม้าให้ข้าซะ ว่าอย่างไงนะ อย่าหนีนะ เจ้าคิดจะจับข้าไว้ขี่อย่างนั้นเหรอเด็กน้อย ขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสองด้วย ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะ พลึบ ส่วนเจ้าจะต้องอยู่กับข้าไปก่อน ปล่อยข้านะ สหายฉินหนานรอก่อน มีอะไรเหรอท่านผู้นำนิกาย เนื่องจากเจ้าดีกับข้ามากข้าอยากให้เจ้าเป็นผู้อาวุโสอันทรงเกียรติของภูเขาอูเหลียง เจ้าไม่ต้องอยู่ที่ภูเขาอูเหลียงก็ได้ แต่เจ้าจะได้รับผลประโยชน์มากมาย ขอบคุณในความหวังดีของท่าน แต่ตอนนี้ข้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับนิกายใดๆเลย ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเก็บตานี่ไว้ให้สหายของเจ้าก็ได้ ใครก็ตามที่มีตานี่สามารถเข้าสู่ภูเขาอูเหลียงได้โดยตรงเลย ขอบคุณในความหวังดีของท่าน ไม่กี่วันต่อมาณอาณาจักรนภาลัยโบราณ เจ้าอยากจะซื้อยุทธภัณฑ์ขอบเขตเทวะ50ชิ้น ครึ่งขั้นขอบเขตตำนาน10ชิ้นในราคา 10,000 ศิลาแรกเริ่มอย่างนั้นเหรอ สมาพันธ์คำฟ้าของเจ้ามันน่าเลือดเกินไป ฝ่าบาทตอนนี้สถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ชินหนานได้ไปหาเรื่องตระกูลมู่และภูเขาอูเหลียง และตอนนี้เขาก็ได้ไปที่ภูเขาอูเหลียงเขาได้ตายไปแล้ว และท่านก็ได้รับการสนับสนุนจากฉินหนาน ท่านก็จงเอาของที่ท่านได้จากฉินหนานมาซะ จะให้เข้าใจง่ายๆก็คือทำตามข้อตกลงของพวกเรา ทำไมข้าถึงไม่รู้เลยว่าข้าได้ตายไปแล้วล่ะ หา เสียงนี้มัน ผู้นำสมาพันธ์คำฟ้ามุดหัวอยู่ตั้งนานดูเหมือนว่าเจ้าจะโผล่หัวมาถูกเวลาจริงๆเลย เรามาสะสางเรื่องของเราให้จบกันเถอะ ฉินหนานสมาพันธ์คำฟ้าของข้าถูกก่อตั้งโดยตระกูลมู่ ถ้าเกิดเจ้าฆ่าข้า เจ้าก็จงรอรับความตายได้เลย หัก ตระกูลมู่ก็งั้นๆ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เช็ดฉินหนานฟังข้าก่อน เห็นแก่ยูรุฉาขอชีวิตเจ้าเอาไว้ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ถ้าเกิดเจ้ายังกล้ามาหาเรื่องอาณาจักรนภาลัยโบราณอีก ข้าจะทำให้เจ้าได้ทรมานถึงที่สุดเลย ออกไปซะ ข้าไปแล้ว ฉินหนานดูเหมือนว่าการเดินทางครั้งนี้ของเจ้าจะได้รับประโยชน์มากน่าดูเลย ฝ่าบาทท่านก็พูดเกินไป